เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติภทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะเมตตายะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะพาหุลีกตายะ ญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารทายะเอกาทสานิสังสาปาติกังขา กตเมเอกาทัสสสุขังสุปฏิสุขังปฏิพุชตินปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสะอาคิวาวิสังวาสทังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปสีทติอสัมมุตละโหการังกโรติอุตริงอปติวิชันโตธัมมโลกูปโคโหติเมตตายะภิกขเว เจโตวิมุตตยาอาเสวิตายะภาวิตายะพาหุลีกตายะญาณีกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปริจิตายะสุสมารทายะอิเมเอกาทสานิสังสาปาติกังคา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณา เมตตาเจโตวิมุตติทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสัตตาอเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปานาเวราอัพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพภูตาเวราพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุคราเวราพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอัตตภาวปริยาปันนาเวราพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุตีอิเมหิปัญจหาการเรหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิสัตตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพพาอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุริสาเวราพยาปัชชาอนีคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพอริยาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอนริยาเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเทวาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพมนุสสาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพวินิปาติกาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุตีอิเมหิสัตหาการเรหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพปุราธิมายทิสายสัตตาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายสัตตาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายสัตตาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายสัตตาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายาอนุทิสายสัตตาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายสัตตาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายสัตตาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายสัตตาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายทิสายสัตตาอเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายทิสายสัตตาอเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายทิสายปานาเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายทิสายปานาเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายปานาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายปานาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราธิมายาอนุทิสายปานาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายปานาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายปานาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจ ทักขินายาอนุทิสายาปานาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายาปานาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายาปานาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสายาภูตาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายาภูตาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานัง ปริหารันตุสัพเพอุตรายทิสายะภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายทิสายะภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายะภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายะภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายอนุทิสายะภูตาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายะภูตาเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะภูตาเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะภูตาอเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะภูตาอเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสายะปุคราเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะปุคราอเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายะปุคราเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะปุคราเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายะปุคราเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะปุคราเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายะปุคราเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายะปุคราเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะปุคราเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะปุคราเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสายะอัตภาวปริยาปันนาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะอัตภาวปริยาปันนาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายะอัตภาวปริยาปันนาเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะอัตภาวปริยาปันนาอเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาอนุทิสายะอัตภาวปริยาปันนาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายะอัตภาวปริยาปันนาอเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาอนุทิสายะอัตภาวปริยาปันนา อเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตตภาวปริยาปันนาเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะอัตตภาวปริยาปันนาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะอัตตภาวปริยาปันนาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุราธิมายติสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายติสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายติสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายติสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปุราติมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาเหติมายติสายะอิทิโยอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพพาอุปริมายติสายะอิทิโยอเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสายะปุริสาเวรา อภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะปุริสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายะปุริสาเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะ ปุริสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายะอนุทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักปัจฉิเม ปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะ ปุริสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะปุริสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสายะอริยาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะอริยาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายะ อริยาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะอริยาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอริยาเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอริยาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายติสายะอริยาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะอริยาเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสายะอนาริยาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายะอนาริยาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอนาริยาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายะอนุทิสายะอนาริยา อเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอนาริยาเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ เหติมายติสายะอนาริยาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายติสายะอนาริยาอเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายติสายะเทวาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายติสายะเทวาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายติสายะเทวาเวราอภยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายติสายะเทวาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายะอนุทิสายะเทวาอเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะเทวาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะเทวาเวราพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาเวราพยาปัชชา อนิคาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ เหติมายาทิสายะ เทวาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายะเทวาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ ปุราติมายาทิสายมนุสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายมนุสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายมนุสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาทิสายมนุสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ บุราติมายาอนุทิสายปุ มนุสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาอนุทิสายมนุสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุตรายาอนุทิสายมนุสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายมนุสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายมนุสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายาทิสายวินิมนุสาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปุราติมายาทิสายวินิปาติกาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายาทิสายวินิปาติกาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายาทิสายวินิปาติกาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายาอนุทิสายวินิปาติกาเวราอภยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายาทิสายวินิปาติกาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุสัพเพ อุปริมายาทิสายวินิปาติกาเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุตีอิเมหิทัสหาการเรหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัพเพสังสัตตานังปีละนังวัชเชตวาอปิละนายะอุปาคาตังวัชเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาทาเนนะวิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิทัตทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาติอิเมหิอัตถหาการเรหิทิสาภร อัฏหากาเลหิสัพเพสัตเตเมตตายตีติเมตตาตังธัมมังเยตยตีติเจโตสัพพพยาปาทริฐาเนหิมุจติติวิมุตติเมตตาจเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนา นิทิตา ทุกขปัตตาจะนิพทุกขาพยปัตตาจะนิพพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมภสัมปัตติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกนันจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกนันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรปัตตาปเจกวันปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่ง พระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุสาธุสาธุ